สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่าน สดๆร้อนๆเลยครับสวยงามการนะครับเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวคือยังไม่ได้ทำการล้างครับท่านเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับเท่าที่ผมดูอยู่นี้นะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ผมจะได้มีกำลังใจที่จะหาเหรียญ สวยดีๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูครับท่านเอา ได้ดูได้ชมกันต่อไปนะครับไม่ใช่ว่า ดูเฉยๆแล้วก็ดูปุ๊บผ่านกดนี้เลื่อนนี้ปั๊บอย่างนั้นผมก็ไม่ไหวครับสุดท้ายผมก็จะไม่รอดเหมือนกันนะครับท่านมันเหนื่อยนะครับกว่าจะหาเหรียญได้มาแต่ละเหรียญเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมเอามานี่ มันมีอยู่3อย่างครับ1เป็นการออมชนิดหนึ่งของผมครับท่าน2เพื่อเป็นความสุขทางใจของผมครับที่ได้สะสมเหรียญครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบเหรียญครับเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ชอบหรอกครับคือเห็นก็มันผ่านไปครับแต่ หลังจากก่อนโควิดจะเข้ามาสักปีหรือ2ปีนี่นะครับท่านผมเริ่มจะสนใจเหรียญขึ้นมา น่าเก็บสะสมดีผมก็คิดอย่างนี้ครับก็ไปหยอดกระปุกครับหยอดไปหยอดมาหยอดไปหยอดมาได้ เต็มครับเบลอเบล่าเลยครับแล้วออกมาดูครับ สภาพเปลี่ยนไปครับจากเหรียญที่ สวยงามกลายเป็นดำปีแล้วก็มาทำการล้างดูเหมือนกับที่ดูคลิปเหมือนพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูตามเขาเนี่ยครับ ก็ออกจริงๆครับผมก็เลยสงสัยว่ามันจะมีราคาจริงไหม เห็นเขาประกาศรับซื้อผมก็เลยลองเอา ไปส่งให้เขาประเมินราคาให้ดูก็รับซื้อจริงๆครับ นั่นแหละตั้งแต่นั้นมาผมเริ่มที่จะ เก็บสะสมเหรียญมาเรื่อยๆเรื่อยๆเท่าทุกวันนี้ครับจะ8 ปีเข้าไปแล้วครับท่าน นั่นแหละครับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ ผมเลยเป็นคนชอบเหรียญนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับเนี่ยคิวเปิลที่ขึ้นอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามกันนะครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหขอบเฟืองก็โอเคมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับสวยงามกันนะครับ เป็นขอบเฟืองสลับเรียบครับนี่ครับรอยบุบรอยบี้ก็มีครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสวยงามกันนะครับเนี่ย มาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับอักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2548 ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปีพ.ศ. นี้ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับนี่จุดหนึ่งตรงนี้ครับที่สมบูรณ์แบบครับนี้ครับต้องมีรอยนูนขึ้นมาอย่างนี้ครับที่เจดีย์นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญนะครับอยู่นี่ครับนี่ครับความหนาของเหรียญครับ2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่าน2 มิลลิเมตรนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ความหนาของเหรียญครับ จำนวนการผลิตนะครับโอ้โหเยอะมากครับท่าน ไม่ธรรมดาครับ111,491,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับท่าน111,498,000 เหรียญนะครับเอ้ย 1,000 เหรียญนะครับท่าน 8,000 เฉยเลย111,491,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC เหรอครับ เขาให้อยู่ที่80 บาทครับท่านจาก60ครับขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น80 บาทแค่นั้นเองนะครับท่านเพราะผลิตเยอะมากครับ111 ล้านไม่ธรรมดานะครับ หาเจอได้ง่ายอยู่นะครับทุกวันนี้ แต่สิ่งสำคัญก็คือรีบไปรีบหน่อยนะครับท่านก่อนที่จะหมดไปจากระบบท่านหาไม่เจอแน่นอนเลยนะครับไม่เชื่อผมก็ลองดู ส่วนเหรียญที่ผ่านก็ใช้เลยครับตกอยู่ที่25 บาทถึง35 บาทเท่านั้นเองครับท่าน ไม่มากนะครับเพราะว่าเหรียญมันหาง่ายเกินไป สำหรับปี2548นี้นะครับ